มะเดื่อฝรั่งเป็นผลไม้ที่ติดหนึ่งในสิบของโลก มีคุณค่าทางโภชนาการอาหารสูงมากๆเลย ผลดิบสามารถนำไปต้มผัดแกงทอดได้เลยนะครับ ผลสุกเนี่ยก็สามารถทานสดแบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับ นี่ นะทานสดได้ สามารถนำไปอบแห้งได้ หรือจะเอาไปเชื่อมก็ได้นะครับเพื่อนๆ ผลสุกนอกจากจะสามารถทานได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถนำไปทำกาแฟได้ด้วยนะเพื่อนๆ มีคนทำกาแฟแล้วด้วยนะจะบอกให้ แล้วก็บางโรงแรมนะครับ ก็สามารถเอาไปตกแต่งประดับจานอาหาร ซึ่งมีมูลค่าทางราคาเนี่ยค่อนข้างแพงกันเลยทีเดียว นี่ก็คือเจ้ามะเดื่อฝรั่งหรือว่าฟิกนั่นเอง ถ้าใครนะครับสั่งกิ่งพันธุ์จากทางสวนไปนะครับ วัสดุสำหรับการปลูกนะครับเพื่อนๆผมจะแบ่งแยกเป็นอย่างละหนึ่งส่วนนะครับ นั่นก็คือมะพร้าวสับหนึ่งส่วนนะครับ เอาไว้เก็บความชื้นเพราะว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะฮะความชื้นในอากาศมันน้อย อ่าแล้วก็ ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะครับ อันนี้คือเป็นปุ๋ยคอกที่ผมหมักแล้วนะ ถ้าใครยังไม่มีหมักก็ใช้ปุ๋ยคอกที่แห้งแล้ว แล้วก็ดินนะครับดินหมักใบก้ามปูหนึ่งส่วน หรือหน้าดินก็ได้หนึ่งส่วนนะครับ เพื่อนๆก็สามอย่างนี้นะคะส่วนส่วนตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเป็นแกบเนี่ยถ้าใครมีแกบเก่าก็ใส่แกบเก่าก็ได้นะครับ ผมก็จะเอามาผสมเพื่อให้มันโปร่งนิดนึง จะบอกว่ามะเดื่อฝรั่งนะครับ คือชอบดินที่มีความชื้นนะครับ แต่ว่าไม่ชอบแฉะ เพราะฉะนั้นรากเขาเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนแอนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะกิ่งตอนกิ่งชำนะ แต่ถ้าเป็นกิ่งเสียบยอดที่เป็นตอตออุทุมพรเนี่ยเขาก็จะทนน้ำทนแรงได้ดีนะฮะแต่ว่าถ้าปลูกใส่กระถางอย่างเราอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กิ่งกิ่งเสียบยอดตออุทุมอุทุมพรก็ได้นะครับเพื่อนๆอ่าเพราะว่าเรากระถางเล็กเนาะเราดูแลเรื่องดูแลง่ายแล้วก็เปลี่ยนดินเอานะฮะอย่างละหนึ่งส่วนนะครับเราก็ผมจะมีปุ๋ยละลายช้านะเพื่อนๆเป็นออสโมโคส จะเป็นหกเดือนมันจะมีแบบมันจะมีแบบนี้มันแล้วแต่คนใช้เนาะมันจะมีสามเดือนกับหกเดือนนะเพื่อนๆอันนี้คือหกเดือนนี่ของผมเนี่ยคือมันจะบวกหนึ่งก็คือเป็นบวกธาตุรองด้วยนะ มันเป็นสูตรเสมอบวกหนึ่งนะครับ อ่ะผมก็กระถางสิบสองนิ้ว ผมจะใช้ประมาณ หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโรยไปก่อนก็แล้วกันนะโรยไปก่อนเนี่ย ตอนนี้มันไม่ถึงกำมือเมื่อกี้เดี๋ยวเพิ่มก่อน แค่นี้พอ นะครับเพราะว่าไม่ต้องใส่เยอะนะเพื่อนๆเพราะว่าต้นเนี่ยมันเป็นต้นอ่าเพิ่งชำมาถ้าใครได้กิ่งที่เพิ่งชำรากติดมานะครับก็อย่าใส่ปุ๋ยเยอะนะเพื่อนๆใช้แค่ ปุ๋ยคอกกับ ปุ๋ยหรือว่าดินหมักใบก้ามปูถุงที่เราซื้อกันปกติเนี่ยก็ดีแล้วนะครับแล้วก็ผมจะมีกรณีหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้เป็น step พร้อมปลูกได้แล้วนะนี่ก็คือคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ปลูกได้เลยแล้วทีนี้มันจะมีถ้าเราซื้อดินถุงแบบนี้เนาะอันนี้ผมจะบอกว่าผมได้ดินถุงมาไม่ค่อย work เท่าไหร่ เนี่ยหมักคือยังแบบเป็นก้านเป็นใบอยู่เลยไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ค่อย work นะเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ดินเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งเห็นไหม ดินมันจะเป็นแบบดินเหนียวไม่ค่อย work อะล็อตเนี้ย ถ้าใครซื้อได้แบบนี้มา แนะนำให้ ซื้อแบบนี้มาด้วย เอ่อ นี่มันจะเป็น มันจะเป็นดินพร้อมปลูกเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยคือ เขาจะมีขุยมะพร้าวเพื่อนๆเห็นไหม เขาจะมีขุยมะพร้าวผสมแล้วก็มีแกบบางอันเขาก็จะมีแกบด้วยนะ คือผมเคยเจอดินปลูกที่เขาผสมแกบมาเป็นใบก้ามปูผสมแกบดิบมาด้วยนะแล้วแต่ว่าใครจะเจอนะใช้ใช้สองอย่างผสมกันผมก็จะใช้ตัวนี้ผสมไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าดินอันนี้มันดูไม่ดีเท่าไหร่เจอล็อตที่ไม่ดี อ่ะ ประมาณนี้เพื่อนๆเนี่ย เน้นย้ำเรื่อง ปุ๋ยคอกนะปุ๋ยคอกเนี่ย พยายามเอาที่แห้งๆนะครับถ้าไปเจอปุ๋ยคอกที่มันมีไข่ด้วงอยู่นี่จบข่าวเลยนะเพื่อนๆอ่ะแล้วทีนี้ ตัวนี้ คือถ่านถ่านเล็กถ่านละเอียดซึ่งผมมาจากบ้านใครมีใส่ก็ได้ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับคือเราจะใส่เพื่อให้เขาเนี่ยเป็นที่อยู่จุลินทรีย์นะครับ นี่ ผมก็จะใส่ไปหน่อยนึงนะครับให้มันแทรกๆอ่ะ ทีนี้ เราก็มา คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะเพื่อนๆนะ เราจะเน้นโป่งนะครับ เน้นโป่งเป็นหลักเลย เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะเราก็จะได้ดินปลูกแบบนี้เลย นี่เห็นไหมจะเป็นแบบว่าร่วนซุยนะครับโปร่งๆนะก็คือไม่มีการกดทับของรากเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยรากมะเดื่อฝรั่งเขาจะหากินหน้ากระถางนะครับคือบนพื้นผิวของดินนะ อ่านี่เราจะได้แบบนี้จริงๆใครที่ได้เขาเรียกว่าอ่าใบก้ามปูหมักเพื่อนๆต้องแยกก่อนนะแยกครึ่งเลยนะใบก้ามปูหมักนะครับที่เขาย่อยสลายเหมือนจะเป็นดินแล้วกับดินหมักใบก้ามปูผมแนะนำว่าถ้าหาซื้อใบก้ามปูหมักได้จะค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นวัตถุอินทรีย์ค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนๆแล้วก็จะไม่มีการกดทับแต่ถ้าเป็นกรณีดินหมักใบก้ามปูเนี่ยเขาจะผสมดินมาด้วยนะครับข้อดีคือถ้าดินมันร่วนซุยดีไม่เป็นดินเหนียวดินแข็งเนี่ยตัวดินเองเนี่ยมันก็จะมีพวกธาตุอาหารรองผสมอยู่ด้วยแต่ถ้าบางร้านอย่างที่ผมได้เคสนี้มาเนี่ยก็คือเหมือนว่าเขาจะผสมพวกดินแข็งดินเหนียวมาเยอะค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับผมก็เลยจะต้องใส่พวกถ่านนะฮะเราก็ใส่แกบพวกนี้ก็คือผสมมาเพื่อให้มันดูโปร่งๆแบบนี้นะเพื่อนๆแค่นี้เราก็ปลูกได้แล้วครับสบายๆเดี๋ยวเรามาปลูกกันนะครับเพื่อนๆ เทคนิค การใส่ปุ๋ยหรือผสมดินนะครับอย่าถ้า กิ่งหรือว่าต้นที่เรากิ่งตอนเนี่ยเพิ่งได้มาเนี่ยมันไม่ได้มีการแตกยอดมากนะครับคือเป็นยอดเดิมเนี่ยควรใส่ปุ๋ยให้น้อยลงนะเพื่อนๆ แต่ถ้า กิ่งแบบที่ผมจะปลูกแบบนี้เขาจะมียอดหลายยอดใช่ไหมครับอันนี้คือเขาต้องการ สารอาหารหรือว่าธาตุอาหารเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับเราก็จะใส่ใส่พอประมาณตอนแรกๆเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเราจะค่อยเติมอีกทีนึง อ่ะทีนี้ กระถางผมจะเป็นสิบสองนิ้วนะผมก็จะรองพื้นด้วยอ่าถ่านนะเพื่อนๆ อืม เราก็ รองพื้นนะครับ รองพื้นไปเลยนี่ อ่ะทีนี้ ผมก็ จะรองพื้น ด้วยปุ๋ยละลายช้า ไปอีกนิดนึง นะครับรองพื้นไปแบบนี้ ไม่ต้องเยอะครับนิดนึงเพราะว่าเราผสมไปแล้ว คือเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยไม่อยากได้เคมีไม่อยากได้เคมีแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ใช้พวกปุ๋ยคอกนะไม่ว่าจะเป็นขี้หมูขี้วัวขี้ไก่ก็ได้นะครับแต่ว่ารองพื้นอย่าไปใส่เยอะนะครับรองพื้นนะเดี๋ยวมันจะร้อนใส่แค่นิดๆหน่อยๆพอนะครับเมนหลักคือให้เราผสมกับตัวอัตราส่วนที่เราผสมตอนแรกแล้วอ่ะแล้วแบบนี้ก็ใส่ ลองไปเลย ใส่ไปอ่ะใส่ไปประมาณนี้ทีนี้ เราก็จะวางลงแบบนี้ ขออนุญาตตั้งเฉียงนะเราจะวัด ถุงกับขอบตอนแรกเนี่ยเราอย่าไปใส่ดินเต็มนะเพื่อนๆอ่ะอันนี้ผมจะเอาออกนิดนึง ให้เขาอยู่ข้างล่าง อ่ะ ให้เหลือพื้นที่บนขอบไว้สักประมาณหนึ่งนิ้วอ่ะประมาณนี้ อ่าเนี่ยโอเคละนะครับ เพราะเราจะใส่ดินแค่พอดีจุดเดิมของตัว เขาเรียกว่าตัวถุงที่เขาทำมาให้เราเนี่ยเราจะใส่ พื้นดินเนี่ยนะครับก็คือวัสดุปลูกของเราเนี่ยแค่จุดเดิมเท่านั้นนะครับ นี่อันนี้ที่สวนก็คือเราจะใช้เป็นดินหมักใบก้ามปูแล้วก็ผสมขี้หมูนะครับ ที่แม่ทำเองทางสวนทำเองนะ จะเน้นเป็น วัตถุอินทรีย์นะครับแล้วก็ระบบอินทรีย์เราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือถ้าเพื่อนๆงงว่าอ้าวแล้วผมทำไมถึงใส่ปุ๋ยละลายช้าล่ะผมจะบอกว่ากว่าต้นเขาจะเจริญเติบโตนะครับเราก็ออกผลเนี่ยก็คือนับไปอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วพวกปุ๋ยอ่ะอย่างที่เราใช้กันเนี่ยคือ วัตถุดิบที่เราเอามาทำปุ๋ยจริงๆมันก็คือวัตถุอินทรีย์นะครับจากธรรมชาติซึ่งเอามาสกัดนั่นเองนะเพื่อนๆนะ แล้วก็เวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ยกว่าเขาจะติดลูกนะฮะก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนกว่าลูกเขาจะแก่ก็ประมาณอีก สองถึงสาม เดือนนะครับเพื่อนๆก็ นั่นแหละก็หมดปุ๋ยละนะฮะทีนี้เราก็จะเติมพวกอินทรีย์นะครับพวกปุ๋ยอินทรีย์พวกขี้หมูขี้ไก่นะครับแล้วก็เป็นพวก อ่าอะไรอะปุ๋ยหมักอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะสะดวกเลยก็ก็เติมได้เลย นี่ อ่าแต่ตอนแรกอ่ะเราจะเติมเพื่อนะครับก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ ให้มันมีสารอาหารเพื่อไปกระตุ้นให้เขาเร่งแตกนอแตกยอดแตกหน่อเร็วๆอ่ะแล้วผมก็จะใส่ตัวปุ๋ยละลายช้าอีกนิดนึงนะเพื่อนๆ คือโรยตรงกลางระหว่างเนี่ยระหว่างพื้นด้านบนเนี่ยเราจะกดนิดนึง อ่ะ เมื่อกี้ผมใส่ปุ๋ยออสโมโคสไปนิดเดียวใช่ไหมไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่ไปไปแค่พอให้มีมันมีธาตุอาหารพอแล้วเราก็ ใส่ วัสดุปลูกของเรา ปกติแบบปกติเลยนะครับ ใส่เท่า วัสดุปลูกที่เขาให้เรามานะเพื่อนๆอย่าไปถมเกินนี้นะครับ ช่วงจังหวะนี้ใส่แค่นี้ไปก่อน นะฮะ อ่า นี่เรียบร้อย ที่ไหนแรงๆนะ ช่วงเมษาแรงๆก็ อาจจะหาอะไรมาคุมด้านหน้า นิดนึงก็ได้นะครับ อ่ะผมก็ประมาณนี้แหละ ปลูกในกระถางสิบสองนิ้วแบบนี้ถามว่าได้กินไหมนะครับก็จะบอกว่าได้กินนะครับผมก็เคยปลูกอ่าสมัยก่อนทำคลิปให้เพื่อนๆเยอะนะแต่ส่วนใหญ่คือผมจะปลูกใส่เข่งนะครับเบอร์ เบอร์หนึ่งนะไม่เบอร์หนึ่งที่ที่มันลองเบอร์ใหญ่ที่สุดนะครับ นะประมาณเบอร์หนึ่ง ที่ผมปลูกปลูกแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆ คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนของผมมาเนี่ยจะบอกว่า เป็นอะไรอ่ะเป็นเรียกว่า สองปีแล้วมั้งเดี๋ยวปีนี้นะก็จะจะเริ่มเปลี่ยนจะเริ่มเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วนะก็เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับก็คือทำเสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะจากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำแต่ถ้าใครมีนี่เลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจะบอกว่าเขามีไนโตรเจนสูงอยู่แล้วใครที่ไม่อยากใส่ปุ๋ยพวกเคมีเลยต่างๆนะครับก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำ ห้าซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับก็คือแบบเจือจางนะช่วงแรกๆผสมแบบเจือจางก่อนนะเพื่อนๆผสมลดน้ำไปเลยแต่ว่าตอนนี้ผมจะไม่ลดนะเพราะว่าไม่สะดวกณตรงจุดนี้นะครับทุกสิบห้าวันนะครับใส่ครั้งหนึ่งนะครับก็ได้แล้วก็ในวันปกตินะใครอยากเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแนะนำให้ซื้อปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ซื้อสแลนสแลนนะที่มันเป็นตะข่ายสีฟ้าใช่ไหมหรือว่าถุงสแลนอย่างเงี้ยเอาปุ๋ยคอกอ่ะมาแช่ใส่ถังน้ำถังน้ำห้าลิตรก็พอนะเพื่อนๆนะแล้วก็ใส่ถุงมาสักประมาณโลนึงหรือถ้าใครซื้อแบบเป็นถุงยี่สิบบาทมาใช่ไหมใช้สักครึ่งถุงก็พอนะครับเราก็ใส่ใส่แล้วก็เอาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนเราจะได้น้ำปุ๋ยนะครับเอามาลดน้ำก็คือเราจะใส่ประมาณถ้วยกาแฟหนึ่งอะนะครับถ้วยกาแฟหนึ่งกับน้ำถังละสิบลิตรหรือห้าลิตรก็ได้แล้วแต่เรานะครับแต่ตามหลักเลยถ้าผมจะทำใส่นะผมจะทำใส่ถ้วยกาแฟต่อน้ำถังห้าลิตรอ่าถ้าสองถ้วยกาแฟก็ถังใหญ่หน่อยสิบลิตรก็ลดน้ำนะครับช่วงหน้าหนาวหน้าร้อนนี้ก็ลดน้ำเช้าเย็นคือถ้าทำแบบนี้ได้รับรองว่า ตาที่เขาแตกยอดเนี่ยจะแตกตัวดีใบใหญ่เขียวนะฮะแล้วก็พุ่งยอดจะไม่ถี่แบบนี้ถ้าทำต่อเนื่องกันแบบนี้นะน้ำปุ๋ยคอกทุกวันเช้าเย็นแบบเจือจางนะครับไม่ได้เข้มนะเจือจาง ทุกสิบห้าวันนะครับผสมจุลินทรีย์ไปก็ได้หรือใครขยันหน่อยก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็ทุกเจ็ดวันนะเพื่อนๆผสมน้ำไปด้วยด้วยกันเลยนะครับเราก็ลดไปเรื่อยๆนะปกติแต่ว่าไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าน้ำปุ๋ยเนี่ยก็วันหนึ่งถ้าเราลดเช้าเย็นใช่ไหมก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เช้าเย็นก็ได้แต่ว่าวันหนึ่งขอสักหนึ่งรอบก็พอนะโดยประมาณนี้นะเพื่อนๆเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้มะเดื่อฝรั่งไว้ทานที่บ้านแล้วถ้าปลูกใส่กระถางในระดับสิบนิ้วสิบสองนิ้วเนี่ยถามว่าได้กินไหมได้กินผลนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่เท่าปลูกใส่เข่งใหญ่ๆเนาะหรือว่าใส่กระถางใหญ่ๆคือเท่าที่ผมเคยปลูกมันก็ติดลูกจะค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเราก็พอปลูกโตสักนิดนึงเราก็จะตอนกิ่งออกนะให้เหลือมันสั้นๆนะครับอย่างสมมุติอย่างกิ่งนี้มันโตใช่ไหมมีกิ่งนี้อยู่ใช่ไหมพอ ครบหนึ่งปีเอาง่ายๆแปดเดือนหรือหนึ่งปีถ้ามันสูงละเราก็จะตัดประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้เราก็จะเลี้ยงกิ่งเนี้ยหรือว่าตามใหม่ที่เขาออกมาเขาก็จะแตกแล้วขึ้นไปแล้วลูกเขาก็จะเกิดมาใหม่นะเราก็เปลี่ยนวัสดุปลูกทุกแปดเดือนหรือว่าหนึ่งปีแค่นี้เราก็จะได้มะเดื่อฝรั่งนะครับไว้ทานที่บ้านแล้วมะเดื่อฝรั่งนะที่นำมาปลูกในไทยตอนนี้ในไทยคาดว่าน่าจะมีสามร้อยกว่าสายพันธุ์แล้วนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ยมีมะเดื่อฝรั่งพันกว่าสายพันธุ์พันสามร้อยกว่าสายพันธุ์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็จะแยกเป็นสองแบบซึ่งจะมีดราม่ากันณตอนนี้ก็คือบางคนเขาจะไปพิมพ์ว่าเมื่อเห็นการผสมเกสรของเจ้ามะเดื่อฝรั่งแล้วก็กินไม่ลงเลย <laughs> จะบอกว่าการผสมนะครับที่คนมาพิมพ์แบบนี้เขาไปดูคลิปนะครับที่นำนะตัวแตนนะครับมาผสมในลูกมะเดื่อฝรั่งอันนั้นจะเป็นสายพันธุ์ที่เพาะเลี้ยงอยู่ในแลบนะครับแต่ในประเทศไทยนะตอนนี้ที่ปลูกกันก็คือเป็นสมบูรณ์เพศนะเป็นต้นไม้สมบูรณ์เพศก็คือมันสามารถติดผลได้เองนะครับอย่างที่ผมปลูกอยู่แล้วก็ทำคลิปมาน่าจะเกือบสิบปีแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งผมก็ปลูกทานมาเนี่ยทั้งปลูกทานแล้วก็ตอนกิ่งขายด้วยนะครับเพื่อนๆก็ ไม่มีสายพันธุ์ที่ใช้แตนผสมนะครับคือมันสามารถติดลูกเองได้นะครับภายในสามเดือนถึงหกเดือนแล้วแต่กิ่งที่เราจะนำมาปลูกนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นกิ่งปักชำกิ่งตอนกิ่งติดตากิ่งเสียบยอดมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายราคาเพราะฉะนั้นก็ลองสอบถามคนขายกันด้วยนะครับเพื่อนๆนี่คือมะเดื่อฝรั่งนะครับประโยชน์ของเขานั่นเองการขยายพันธุ์ก็ง่ายมากๆเลยนะครับในไทยนะตอนนี้ในไทยคิดว่าการที่เอามะเดื่อฝรั่งมาปลูกจากหลายๆท่านนะครับทั้งนำเข้ามาเองทั้งสั่งนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีมากกว่าสามร้อยสายพันธุ์แล้วนะแล้วทุกสายพันธุ์ก็จะบอกว่าผมว่าอร่อยทุกสายพันธุ์นะครับมันจะมีความหวานจี๊ดหวานปกติหวานกลางๆหวานน้อยหวานตัดเปรี้ยวก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะรสชอบรสชาติแบบไหนสีสันของลูกนะก็มีเขียวเหลืองดำแดงลายสามสีห้าสีโอ้โหเยอะแยะมากมายลายเขียวสลับ เขียวสลับเหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะเยอะลูกเล็กลูกใหญ่มีหมดเลยไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ มา มะเดื่อฝรั่ง เมื่อกี้ หวานมากลูกนี้ช่ำ ช่ำช่ำช่ำ อืม เมื่อกี้พอดีไปเดินไปเดินเก็บมะเดื่อฝรั่งมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราเอากิ่งตอนพร้อมปลูกมาจากที่สวนนะครับ ลืมบอกไปว่าใครที่ได้กิ่งตอนพร้อมปลูกไปนะก่อนที่เราจะปลูกนะเพื่อนๆเอากิ่งตอนเนี่ยไปวางตรงจุดที่เราจะปลูกไว้สักสามวันเจ็ดวันนะครับเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยมันปรับตัวปรับอ่าคุ้นชินกับสภาพอากาศนะแล้วต้นไม้เราจะมีปัญหาน้อยที่สุดนะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะไม่ต้องทำสดแบบผมก็ได้แต่ว่าให้ผสมดินปลูกไว้ก่อนนะเกินหนึ่งอ่าเกินหนึ่งอาทิตย์หรือว่าเจ็ดวันขึ้นไปเนี่ยจะจะ work มากคือเหมาะสมที่สุดนะครับถ้าได้ครึ่งเดือนก็จะดีถ้าผสมอ่าเขาเรียกว่าอะไรผสมพวกดินดินปลูกวัสดุปลูกของเรายิ่งสายอินทรีย์นะผมจะบอกว่าถ้ามีการเตรียมดินปลูกไว้แล้วเนี่ยอ่ามันจะดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าอินทรีย์เนี่ยเขาอย่างปุ๋ยคอกเนี่ยถ้าเราผสมอ่าใส่พวกจุลินทรีย์ใส่นู่นใส่นี่อะไรกันไปเยอะๆนะการหมักถ้าไม่ถึงจริงมันจะเกิดความร้อนเพราะฉะนั้นถ้าเราผสมไปก่อนนะแล้วทิ้งไว้เจ็ดวันครึ่งเดือนเนี่ยแล้วก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยเราก็ไปไปไปขุดนะไปขุด ให้เขา ให้เขาเขาเรียกว่าอะไรมาผสมกันอีกรอบนึงหรือว่ากลับกองเราจะเรียกว่ากลับกองนะ ในในดินในหลุมอะถ้าปลูกลงดินนะ หรือในกระถางก็เหมือนกัน กับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเราก็ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งแล้วก็มาปลูกอีกรอบนึงแบบนี้คือมันอาจจะดูยุ่งยากกว่านิดนึงแต่ว่ามันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รากเขาจะเดินดีต้นเขาจะโตเร็วแข็งแรงใหญ่นะครับแบบนี้โอเคที่สุดแต่ทำสดๆแบบผมก็ได้ซื้อ เอ่อซื้ออะไรซื้อดินถุงมาแบบผมเนี่ยแบบทำแบบนี้เลยอ่ะแต่ว่าพยายามดูยี่ห้อดินให้มันโอเคหน่อยเพื่อนๆก็มันจะไม่ไม่มีผลกระทบอะไร คลิปนี้การปลูกแบบง่ายๆสำหรับเจ้ามะเดื่อฝรั่งหรือว่าฟิกนั่นเองเพื่อนๆก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆและหลายท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปละสวัสดีฮะ